วันนี้เรามากันที่พิธีปิดการศึกษาหลักสูตรผู้บริหารรุ่นใหม่ไทยจีนรุ่นที่ สาม หรือ วมทจสาม ที่สถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีน มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติได้จัดขึ้น เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมชาเทรียมริเวอร์ไซด์กรุงเทพค่ะ โดยในช่วงแรกเป็นกิจกรรมสัมมนาวิชาการเรื่องสงครามเศรษฐกิจจีนสหรัฐ และโอกาสสำหรับประเทศไทยโดยพลเอกสิทธิชัยเกียรติไพบูลย์อาจารย์ที่ปรึกษาประจำหลักสูตรบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูง สมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ให้เกียรติบรรยายเรื่องมิติความขัดแย้งระหว่างจีนสหรัฐและไทยจะวางตัวอย่างไร ต่อด้วยคุณโจฮอนพัฒโนไทย กรรมการผู้จัดการบริษัทยุทธศาสตร์ หกหนึ่งสาม จำกัด ให้เกียรติบรรยายเรื่องวิสัยทัศน์และเกมกลยุทธ์ทางเศรษฐกิจของจีนภายใต้แรงกดดันจากสงครามเศรษฐกิจจีนสหรัฐ และผู้ประกอบการไทยต้องปรับตัวอย่างไร จากนั้นเป็นการนำเสนอรายงานวิชาการของนักศึกษาหลักสูตร วมทจสาม พร้อมทั้งบทสรุปตามที่วิเคราะห์มา ต่อคณะผู้บริหารหลักสูตร คณาจารย์ และคณะนักศึกษาหลักสูตร วมทจสาม จากนั้นเป็นพิธีปิดและพิธีมอบประกาศนียบัตรหลักสูตร วมทจสาม โดยมีคุณอรัญเอี่ยมสุรี ประธานคณะกรรมการบริหารสถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีน กล่าวแสดงความยินดี
วันนี้ก็เป็นวันที่นักศึกษาวมทจรุ่นสามนะครับสำเร็จการศึกษากันนะครับแล้วเราก็จะได้รับเกียรติจากท่านหยางซินนะครับอัครราชทูตที่ปรึกษาของสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยเนี่ยมาให้เกียรติมาเป็นผู้ที่มอบประกาศนียบัตรในวันนี้นะครับหลายๆคนก็ถามว่าของเราเองเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยปักกิ่งนะครับจะได้ไปปักกิ่งกันเมื่อไหร่เพราะว่าตอนนี้ค้างคาอยู่หลายรุ่นทั้งรุ่นวทจรุ่นมทจนะครับก็คงดูตอนที่จีนเปิดประเทศก็คาดว่าน่าจะเป็นประมาณสักปลายปีหน้านอกจากที่หลักสูตรวทจมทจแล้วเนี่ยเรายังมีความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยชั้นนำของจีนไม่ว่าจะเป็น ชิงหวาไม่ว่าจะเป็นเจ้อเจียงนะครับไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยปักกิ่งเองเนี่ยเรามีการจัด short course อยู่เป็นระยะระยะนะครับซึ่งก็จะเป็น short course เรียนวันสองวันในหัวข้อที่น่าสนใจต่างๆนะครับในนามของสถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีนของเรานะครับก็ลองติดตามกันดูนะครับ
จากนั้นเป็นพิธีมอบประกาศนียบัตร โดยได้รับเกียรติจากคุณหยางซิน อัครราชทูตที่ปรึกษา สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี และเป็นผู้มอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา มอบโล่นักศึกษาดีเด่น และมอบเหรียญรางวัลชมเชย โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์พรรณรายแสงวิเชียร รักษาการรองผู้อำนวยการสถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีน และผู้อำนวยการหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีน ขานรายชื่อผู้เข้ารับประกาศนียบัตร ซึ่งในครั้งนี้มีผู้เข้ารับจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด ท่านในช่วงท้ายเป็นการกล่าวแสดงความยินดีกับผู้เข้าศึกษา และกล่าวปิดการศึกษาโดยคุณหยางซิน อัครราชทูตที่ปรึกษา สถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหลักสูตรดีๆ ที่ทางสถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีน มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติได้จัดขึ้นค่ะ
ในอดีตนะฮะผมเคยเชื่อว่าผมพอมีความรู้เกี่ยวกับประเทศจีนบ้างแล้วนะครับ แต่พอมาเรียนหลักสูตรเนี้ยฮะผมถึงได้ทราบว่าผมเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับประเทศจีนน้อยมาก จนถึงวันนี้วันจบหลักสูตรเนี่ยครับผมเชื่อว่าตอนนี้ผมมีความรู้เกี่ยวกับประเทศจีนที่ค่อนข้างแน่นและสามารถนำไปใช้ต่อได้จริงแล้วครับ
จริงๆ หลักสูตรวมทจนี่เป็นหลักสูตรที่สอนเกี่ยวกับเรื่องการค้าธุรกิจเกี่ยวกับจีนในเชิงลึก ซึ่งจริงๆแล้วน่ะเราสามารถนำความรู้ที่ได้ตรงนี้ไปปรับใช้ในกับการทำงานของเราได้เลย เพราะว่าปกติส่วนมากทำธุรกิจเนี่ยคิดว่าไม่มีใครที่จะไม่ไม่ไม่ได้ติดต่อการค้ากับจีน คิดว่าทุกคนนำไปใช้ได้เลยค่ะ
ผมว่าสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดนะครับของหลักสูตรนี้นะครับก็คือการที่เราได้รู้จักเพื่อนๆนะครับที่เป็นลูกหลานชาวจีนเหมือนกันนะครับผมว่าเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากๆนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยครับก็อยากจะให้สานกันต่อครับให้แน่นแฟ้นนะครับแล้วก็มีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับแบบพี่น้องชาวจีนครับผมต้องบอกว่าขอแนะนำอย่างเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับทุกๆคนนะครับที่มีความสนใจเรื่องเกี่ยวกับประเทศจีนนะครับหรือรวมไปถึงลูกหลานชาวจีนนะครับของขอแนะนำจริงๆครับว่าให้มาเรียนหลักสูตรนี้ครับสุดยอดครับ
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งนะคะเป็นพิธีปิดการอบรมหลักสูตรผู้นำรุ่นใหม่ไทยจีนหรือว่าวมทจรุ่นที่สามนะคะซึ่งก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่สำเร็จการศึกษาทุกคน และก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านที่สนใจเกี่ยวกับธุรกิจไทยจีนได้ติดตามผลงานการจัดอบรมของสถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีนรุ่นต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ